Marlowdi
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เดียนะคะ จะมา unblock unblock unbox นะคะ กล่องของพี่เอก heartrocker นะคะ ได้มาเป็นคิวแรก ๆ เลยนะคะ เพราะเราเป็นร้อนในผ่อนคลายเราเลยมีสิทธิ์จองก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ แกะตรงนี้เลยนะคะ แกะง่ายอยู่ ข้างในเปิดมาจะมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ อันนี้คือสติกเกอร์ที่แถมมานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวของ Certification Figure นะคะ อันนี้เราได้เป็นตัวที่ ร้อยยี่สิบห้า นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวของ figure จริงๆ ห่อมาค่อนข้างดีนะคะ ห่อด้านในด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ก็ออกมาแล้วนะคะ จะมีนกอ้วนสองตัวอยู่เนาะ อันนี้นกอ้วนสำหรับคนที่ subscribe เกิน สอง ปีนะคะ ซึ่งเป็นเราแน่นอนเราได้นกอ้วนสีแดงแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนกอ้วนอายุน้อย แต่จำไม่ได้ว่าเดือนที่เท่าไหร่นะคะ โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า รายละเอียดดีมากเลยนะคะ งานละเอียดมากเลย ทุกอย่าง smooth มาก อันนี้จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ อันนี้คือด้านหลังนะคะ นกอ้วนร่วง ก็สวยงามตามเนื้อผ้านะคะ สำหรับติ่งอย่างเราหมุนได้ด้วย <laughs> ก็ใครอยากได้นะคะ ก็ไปกดจองเอานะคะ แต่ล็อตแรกรู้สึกว่าจะขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ คงต้องรอล็อตสองออกมานะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย
ฟิกเกอร์ของน้องเอกขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบตรงที่หมุนได้มาก หรือจริงๆมันหมุนไม่ได้แต่เราหมุนเอง <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำของน่ารักน่ารักออกมาให้จับจอง รอสินค้าชิ้นต่อไปอยู่นะคะ เข้ากับของที่บ้านมากๆ คอลเลกชันนี้เลย ไปก่อนนะคะทุกคน บาย